สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มหยกสารวิทย์ Channel นะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ในที่สวนแอปเปิลนะครับ เป็นสวนที่สองนะครับผม หลังจากสวนแรกเราเก็บเสร็จเรียบร้อยนะครับผม มาสวนที่สองครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับผม ดกมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันไป นี่ก็จะเป็นสายพันธุ์เหลืองนะครับ ดกมาก โอ้กิ่งจะหักแล้วท่านผู้ชม ดกมากๆครับผม วันนี้ก็จะเก็บไซส์ใหญ่นะครับ ลูกใหญ่ๆนะครับ ลูกเล็กก็เอาไว้นะครับ ตัวนี้ลูกใหญ่มาก ไซส์แปดสิบ ดกจริงๆครับท่านผู้ชม แต่ว่ารกครับหญ้ารก <laughs> ไม่ได้ตัดครับ จับ จุดเลยครับผมจวดๆ โอ้ ดกมากรกมาก แต่ไม่มีปัญหาครับผม ลุยได้อย่างเดียวครับผม โอเค นี่ครับการเก็บก็จะเอาลูกใหญ่ๆครับท่านผู้ชม เก็บครับ เก็บแล้วก็หักหมุนครับผม เก็บหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เลือกแต่ลูกใหญ่ๆไซส์เล็กเอาไว้ที่หลัง นะครับ นี่จะเป็นพันธุ์เหลืองแบบนี้ ถ้ามันสุกจัดโดนแดดมันก็จะเป็นพันธุ์เหลืองๆแบบนี้ถ้าท่านผู้ชม สายพันธุ์แกนสมิธก็ไม่ใช่อลันสมิธ นะครับ โอเค นี่สุกจัดนะครับ ถ้าลูกแบบนี้ก็ปลิดทิ้งนะครับท่านผู้ชม ลูกแบบนี้ก็ปิดทิ้งไม่เอา ลูกนกจิกนกอะไรก็ไม่เอานะครับ โอเค มาดูกันครับผม
เล็กไม่ใหญ่ให้
มันจะลูกงอมแล้วสีเหลืองแล้ว สุกจัดนะครับ ลูกใหญ่คัดลูกใหญ่ไว้ก่อน เก็บเต็มแล้วก็เทนะครับท่านผู้ชม เต็มแล้วก็เท เดี๋ยวปิดออกนะครับ ปิดทิ้ง เสร็จสิ้นครับผม เสร็จครับผม เต็มแล้ว เดี๋ยวฝั่งนี้อีกไม่นานแป๊บเดียว โอเค นะครับ เดี๋ยวก็ซีบล็อกรอนะครับ ตอนเช้าก็เอาไปแล้วครับ แปดเก้าบล็อกละ
โอ้งัดบัก แอปเปิ้ลเขาได้เป็นหน่วยได้ยก
ไป เต็ม สุดท้ายนะครับ ท้ายแล้ว ลงลง โอเคนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ
นั่นแหละเรามาพอดีจ้ะ
นี่ตอนเย็นนะครับ แต่ว่าตอนเช้า ก็เอาไปละสิบบล็อก โอเคบล็อกสุดท้าย
ที่ตัวตั้งงาน งามบ่ เต็มถุงเลย
โอเค โอเคครับ คลุม
เราจะไปลืออยู่บ้านนี้
โอเคครับท่านผู้ชม โอเค เสร็จสิ้นครับผม เสร็จสิ้นครับ
ترميه ترميه يعني.
เสร็จสิ้นครับ โอเคครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านไหนชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ ตามเลยครับผม
ايش اخذت مين معاه؟ خلي بالسيارة كمان. طيب يلا.
โอเคครับ เสร็จภารกิจครับวันนี้ นี่ครับ ท่านผู้ชมท่านไหนชมคลิปแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ตามด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ครับ โอกาสหน้าครับผม หนุ่มหยกสวิต Channel จากลาไปก่อนครับท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย